ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการเรื่องเด่นศุกร์นี้ <laughs> พบกับเกี๊ยวอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มีสาระดีๆมาฝากพี่ๆอีกแล้วค่ะ คือช่วงนี้นะคะมีหลายๆคนเนี่ยถามเกี๊ยวเข้ามาว่า หนู จะทำยังไงให้ร้านเนี่ยมัน มันขายดียอดขายปังๆลูกค้าเยอะๆมีเทคนิคอะไรหรือเปล่าหรือต้องทำยังไง เกี๊ยวขอบอกเลยค่ะว่ามีเทคนิคดีๆเยอะมากๆเลยละค่ะ ซึ่งพี่ๆนะคะสามารถทำได้ง่ายๆด้วยตัวเองบนแอปพลิเคชัน GrabMerchant ค่ะ การที่เราจะขายอาหารบนแอปพลิเคชันเนี่ยสิ่งที่สำคัญเลยนั่นก็คือเมนูอาหารและรูปภาพของอาหารค่ะ เพราะฉะนั้นเจ้าสองอย่างเนี่ยพี่ๆจะต้องใส่ใจมากๆเลยนะคะ จะต้องมีการวางแผนต้องจัดการเรื่องนี้ให้ดีค่ะ และอีกหนึ่งเทคนิคดีๆที่เกียวอยากจะบอกพี่ๆเลยนั่นก็คือการจัดหมวดหมู่ของเมนูอาหารค่ะ เอาจริงๆวิธีการนี้มันมีวิธีการย่อยลงไปอีกเยอะมากๆเลย เอางี้ดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเกียวจะมาอธิบายให้ฟังว่าเทคนิคเหล่านี้เนี่ยมันมีอะไรบ้าง ซึ่งสามารถทำได้ง่ายๆบนแอป GrabMerchant อย่างที่เกียวบอกไปค่ะ ถ้าเกียวพูดถึงเรื่องเมนูเนี่ยเกียวมีทั้งหมด ห้า เทคนิคมาฝากในการจัดการเรื่องเมนูค่ะ มาดูกันที่เทคนิคแรกนะคะ นั่นก็คือการจัดอาหารออกเป็นหมวดหมู่ค่ะ ซึ่งถ้าให้เกียวแนะนำนะคะ พี่ๆอาจจะจัดเป็นหมวดหมู่เมนูยอดฮิตของร้าน หรือจะเป็นหมวดหมู่เมนูขายดีที่สุดของร้าน หรือว่าพี่ๆอาจจะใส่ไปว่าหมวดหมู่เมนูที่ขายเฉพาะ Grab Food ก็ได้ค่ะ เทคนิคที่สองค่ะโปรโมชั่นจับคู่เซตเมนูสุดคุ้ม บอกเลยว่าโปรโมชั่นนี้เนี่ยโอ้โหใช้การได้ดีมากๆเลยแหละค่ะ คือการจับเอาเมนูสองเมนูของทางร้านนะคะ มารวมกันเป็นเซตค่ะ เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกว่าคุ้มกว่าอิ่มกว่าแบบนี้เป็นต้นค่ะ แล้วบอกเลยนะคะว่าเทคนิคนี้เนี่ยจะช่วยกระตุ้นยอดขาย แล้วยังช่วยเพิ่มยอดเงิน หรือว่ายอดเงินต่อคำสั่งซื้อของลูกค้าหนึ่งท่านได้อีกด้วยค่ะ อย่างเช่นเลยนะคะกะเพราไก่บวกไข่ดาว บวกกับโค้กปกติ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท แต่เราลดพิเศษเหลือ เก้าสิบเก้า บาท แบบนี้นั่นเองค่ะ มาถึงเทคนิคที่สามค่ะ ยิ่งซื้อมาก ยิ่งลดมาก เกียวขอบอกเลยนะคะว่าเทคนิคนี้เนี่ยเหมาะสำหรับเครื่องดื่มค่ะ อย่างเช่น ซื้อน้ำมะพร้าวสองขวด แปดสิบ บาท แต่ถ้าซื้อน้ำมะพร้าวสี่ขวด หนึ่ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท ลดไปถึง ยี่สิบ บาทเลย แบบนี้ค่ะ ง่ายๆเลยใช่ไหมล่ะคะ มาถึงเทคนิคที่ สี่ กันดีกว่าค่ะ นั่นก็คือเพิ่มตัวเลือกให้กับทุกเมนูค่ะ นั่นก็คือการสร้างตัวเลือกเพิ่มเติมนั่นเองค่ะ เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าให้ตรงตามจุด และเพื่อการตัดสินใจที่รวดเร็วของลูกค้านั่นเองค่ะ อย่างเช่น ตัวเลือกการเพิ่มความเผ็ด ตัวเลือกการเพิ่มความหวาน หรืออาจจะเป็นเรื่องของท็อปปิ้งก็ได้ค่ะ และเทคนิคสุดท้ายค่ะ เทคนิคที่ ห้า ค่ะ จัดลำดับเมนูนะคะ ให้อยู่บนสุดของแอปนั่นเอง เมื่อลูกค้านะคะเข้ามาดูในร้านของเรา เกียวแนะนำว่าให้พี่ๆนะคะ เลือกหมวดหมู่ที่ต้องการโปรโมท หรือแม้กระทั่งโปรโมชั่น หรือเมนูต่างๆ ที่พี่ๆต้องการให้ลูกค้าเนี่ยเห็น แนะนำว่าให้เลือกขึ้นมาอยู่บนสุดของแอปนั่นเองค่ะ เพื่อกระตุ้นยอดขายและทำให้ลูกค้าเนี่ยตัดสินใจซื้อได้เร็วขึ้นนั่นเองค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะกับ ห้า เทคนิคเกี่ยวกับเมนูอาหาร เอาจริงๆมันง่ายมากๆเลย ให้พี่ๆนะคะเข้าไปที่แอปพลิเคชัน GrabMerchant ค่ะ กดไปที่ไอคอนเมนู และเลือกตั้งค่าเมนู เพียงเท่านี้ค่ะ พี่ๆก็นำเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่เกียวได้บอกไปทั้ง ห้า เทคนิคเนี่ยนำไปปรับใช้กับร้านของพี่ๆได้เลย รับรองว่ายอดขายเนี่ยจะต้องปังปุริเย่ ลูกค้าจะต้องไหลมาเทมาแน่นอนค่ะ เกียวขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ส่วนตอนนี้เกียวต้องลาไปก่อนแล้วในครั้งหน้าเกียวจะมีเทคนิคอะไรดีๆ หรือว่าข่าวสารอะไรน่าสนใจมาบอกพี่ๆ partner กันอีกติดตามกันได้ค่ะ ส่วนตอนนี้เกียวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย